ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับ อี พี นี้ก็มีเพื่อนๆจากทางบ้านนะครับ สอบถามเรื่องของ เอ่อการ เลือกซื้อปืนจุดสามแปดนะครับว่า เราจะต้องดู ตรงไหนบ้างนะครับ ตรงไหนบ้าง เอ่อในกรณีเป็นปืนใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องดูอะไรมากนะครับเพื่อนๆนะครับ ปืนใหม่ก็ตรวจสอบ เรื่องของ ทะเบียนเรื่องของผิวตัวเลขอะไรให้ตรงนะครับ แค่นั้นนะครับ ส่วนกรณีซื้อปืนต่อจากเพื่อนหรือซื้อปืนมือสองนะครับ ข้อควรระวังเลยนะครับ การเลือกซื้อปืนมือสองนะครับ คือ เราต้องไม่โอนเงินไปก่อนนะครับ ก็มีเพื่อนๆโดนกันไปหลายคนแล้วนะครับ เรื่องของ ของไม่เห็นนะครับ โอนเงินไปก่อนนะครับ หรือว่าถ่ายรูปปืนสวยๆมานะครับ แล้วก็โพสต์ขายราคา สองถึงสามพัน บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้โดนโดนหลอกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆก็อย่าไปหลงเชื่อพวก มิจฉาชีพนะครับ โอเค ทีนี้กลับเข้ามาในเรื่องของปืนจุดสามแปดหรือสามห้าเจ็ดนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เป็นปืนลูกโม่นะครับ อาจจะเป็นแบรนด์สมิธหรือเป็นแบรนด์อื่นๆนะครับ ก็ ส่วนแรกเลยส่วนตัวผมนะครับ ผมก็จะดูเรื่องของทะเบียนปืนนะครับ ให้ตรงกับใบป สี่นะครับนะครับ ตัวนี้เลขกทก็จะอยู่ตรงโครงนะฮะ บางกระบอกก็จะอยู่ตรงด้ามนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องถอดด้ามออกมาดูเลข ให้มันตรงกันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าตรวจสอบดูแล้วเลขปืนตรงกทตรงนะครับ อันนี้ก็ที่เหลือเราก็มาดูเรื่องของ กายภาพภายนอกนะครับ ก็คือผิวนะครับ ผิวของปืนนะครับ มีลักษณะยังไงนะครับ มีการทำสีมาไหมนะครับ หรือว่ามีการรมดำมาใหม่หรือเปล่านะครับนะครับ ก็ตรวจสอบ ภายนอกเสร็จนะครับ ทีนี้เราก็ มาดูเรื่องของ เลขรุ่นนะครับ ว่ามันตรงกันไหมนะครับ ส่วนใหญ่โม่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงบานพับโม่นะครับ นี่นะฮะ อยู่ตรงบานพับนะครับ ก็จะมีเลขอยู่นะครับ เพื่อนๆก็ตรวจสอบดูได้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป ที่จะดูก็คืออย่างเช่น ตรวจสอบว่าแกนโม่มันคดหรือเปล่านะครับ ก็ จริงเปิดโม่ออกมาแล้วก็ลองหมุนดูนะครับ ลองหมุนดูได้นะครับ นะครับ ตรวจสอบแกนโม่นะครับ แล้วก็ ตรวจสอบอาวุธปืนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็มาดูในเรื่องของร่องเกลียวนะฮะ ก็ใช้ อันนี้ก็จะใช้เล็บนะครับ ใช้เล็บ ใช้เล็บของเรานะครับ นี่นะฮะก็ มันไม่โฟกัสเพื่อนๆไม่เป็นไรก็ดูเรื่องของร่องเกลียวนะครับร่องเกลียวนะครับก็คือดูลำนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะดูพวกของศูนย์นะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังมันเป็นยังไงนะครับ มีรอยตกรอยอะไรไหมนะครับรอยบิ่นไหมนะครับศูนย์นะครับ หลังจากนั้นก็ลอง อปิดโม่ดูนะครับปิดโม่นะครับสนิทไหมนะครับ ขยับเยอะไหมนะครับโม่หลวมหรือเปล่านะครับนะครับแล้วก็ ลอง เปิดปิดโม่ดูนะครับเปิดปิดโม่ดูให้เรียบร้อยนะครับก็แล้วก็ลองง้างนกดูนะครับง้างนกดูนะครับโม่จะต้อง ขยับให้ตัวแค่นิดเดียวนะครับถ้าขยับเยอะนี่ไม่โอเคเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นระบบเขาเรียกอะไรนะนกสับอย่างนี้นะครับที่มีเข็มในตัวนะครับก็ตรวจสอบสภาพของ ของเข็มตัวนี้ด้วยนะครับนะครับ แต่ถ้าเป็นหกแปดหกรุ่นใหม่ๆก็จะมีเข็มอยู่ข้างในเลยนะครับอันนั้นก็ อาจจะต้องถอดต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับตัวนั้นผมก็ไม่ไม่มีข้อมูลนะฮะเพื่อนๆท่านใดมีข้อมูลก็มาแชร์กันนะครับในการ เอ่อเหมือนกับว่าเราจะไปซื้อปืนลูกโม่มือสองสักหนึ่งกระบอกนะครับเราจะต้องดูอะไรบ้างนะครับ นะครับมีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ นะครับส่วนตัวผมก็ประมาณนี้เนาะไม่ใช่เซียนโม่ด้วยนะครับ คร่าวๆนะครับประมาณนี้ก่อนนะฮะดูทะเบียนดูผิวนะครับดูแกนโม่นะครับแล้วก็ดูอ้ออีกอย่างหนึ่ง นะครับก็ ดูในเรื่องของตัวโม่นะครับนะครับนี่นะครับ โม่บางตัวที่เป็นสามห้าเจ็ดนะ เพื่อนๆเขาใช้ลูกสามแปดซ้อมยิงค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ เหมือนกับมันมีคราบขมงเขม่าอะไรเงี้ยครับก็ลองตรวจสอบดูนะครับตรวจสอบดูให้เรียบร้อยนะครับ นะครับด้ามก็เป็นอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับมันสามารถเปลี่ยนได้มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับสนิมตรงด้ามตรงนี้นะฮะมันจะเกิดเยอะนะครับ อาจจะถอดออกมาดูนะครับว่ามันเป็นสนิมเยอะหรือเปล่านะครับด้าม ด้ามของปืนลูกโม่นะครับมันก็จะถูก อะไรนะบางบางทีมีคราบเหงื่อใครนะครับเพื่อนที่ พกในนะครับหรืออาจจะมีเรื่องของสนิมขุมอยู่ในนี้นะครับตรงตรงด้ามนะฮะอาจจะต้องถอดออกมานะครับตรงขอบนี้นะครับเพื่อนๆ ครับก็ถอดมาเช็คแล้วก็ลอง อพูดคุยเจรจานะครับเรื่องของราคากันดูนะครับ นะครับส่วนตัวนี้ผม ได้มา สี่สิบห้า เค นะครับสี่สิบห้าใบเทานะครับอันนี้ผมไม่ได้ขายนะครับเพื่อนๆแค่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ ได้ชมกันนะครับว่า ตัว เอ็ม สิบห้า สี่ ตัวนี้ครับก็คงจะเก็บยาวๆนะครับเก็บยาวๆนะครับเป็น สะสมนะครับเป็นปืนสะสมนะครับไม่ได้ขายนะครับ ก็แจ้งให้เพื่อนทราบด้วยนะครับมีเพื่อนๆบางท่านนะครับหลังไมค์มาสอบถามว่าขายหรือเปล่านะครับผมก็บอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ขายปืนนะครับเพียงแต่ว่าเรามีปืนกระบอกไหนหรือปืนของเพื่อนๆผมมีกระบอกไหนก็จะเอามา แชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงโมเดลนี้นู่นนี่นั่นนะครับ เป็นความรู้ กันไปนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดมีความรู้เสริมจากผมนะครับ ที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ก็ ก็แชร์เข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีมากๆเลยนะครับสำหรับข้อมูลของเพื่อนๆนะครับ ไม่ เอ่อไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจนะครับ แชร์ได้เลยนะครับ อันไหนถูกผิดก็ว่ากันไปนะครับ ก็ นำมาแชร์กันให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ทราบด้วยนะครับ โอเค อี พี นี้ก็ ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่สอบถามกันเข้ามานะครับ จะได้ความรู้นะครับ ไปไป เวลาจะซื้ออาวุธปืนแต่ละครั้งนะครับ ก็ จะได้เช็คตรวจสอบกันก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ไอ้ตรงบานพงบานพับอะไรนี้ผมก็ดูไม่เป็นกันนะ เพื่อนๆท่านใดทราบก็ รบกวนนิดนึงนะครับ โอเค อี พี นี้ก็ลาเพื่อนไปก่อนครับ สวัสดีครับ